ก็ขอบคุณดร.ไก่นะคะที่ แนะนำนะคะ เบอร์ให้กับขวัญซึ่งณตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ขวัญก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้แถมมีกิจการเพิ่มซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อขวัญก็เลยรู้สึกว่า สิ่งที่ขวัญได้รับมาเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณดร.ไก่มากๆที่มีส่วนช่วยให้ขวัญมาถึงณจุดนี้
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราวมาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย
สวัสดีค่ะ นริศรา จิตโสภาค่ะ ชื่อเล่นชื่อขวัญนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Field Cafe นะคะ แล้วก็สนามฟุตบอล SC19 ค่ะ สนใจที่จะให้บุตรหลานมาเรียนนะคะ ทางเรามีโค้ชไทยลีกนะคะ ในปัจจุบันมี license นะคะ เป็น A license ที่ได้รับการรับรองในการสอนฟุตบอลด้วยนะคะ ทำไมถึงมีการเปลี่ยนเบอร์มือถือนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยขวัญก็จะเปิดบริษัททำทางด้านเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม เปิดมาเกือบ10 ปี แล้วก็จะรู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ประมาณปีครึ่งช่วงนั้นนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์เราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมที่เราเปิดมาเนี่ยที่ผ่านมาจริงๆมันก็ค่อนข้างราบรื่นมาตลอดค่อนข้างดีเลยค่ะดีแบบ อันดับหนึ่งด้วยซ้ำในบางปีนะคะที่เป็นงานทางด้านที่เป็น special ของเราแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันติดขัดมันมีปัญหาพอเราเจอปัญหาหนักๆเนี่ยก็ยอมรับว่าเราก็อยากได้ทางออกที่คิดว่ามันน่าจะมาช่วยเราได้แล้วบังเอิญเนี่ย ขวัญเองได้ไปรู้จักกับดร.ไก่นะคะโดยหลังจากที่ได้คุยกับดร.ไก่รู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้มากซึ่งดร.ไก่น่ารักกับขวัญมากทั้งที่เราเพิ่งรู้จักกันให้ความสนิทสนมให้ความไว้วางใจแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีกับขวัญมากๆน้องๆหลายคนที่รู้จักดร.ไก่พร้อมขวัญเนี่ย ไปเปลี่ยนเบอร์มือถือกับดร.ไก่โดยทันทีเลยแต่ขวัญเป็นคนที่ไม่ไปเปลี่ยนนะคะขวัญก็ยังเชื่อมั่นในเบอร์ของขวัญซึ่งขวัญใช้เบอร์นั้นมาตั้งแต่เริ่มทำงานปี2536เราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรเพราะว่าทุกคนก็คือรู้จักเบอร์นี้ของเราแล้วแต่หลังจากที่ขวัญเล่านะคะว่าพอเราเริ่มประสบอุปสรรคอะไรบางอย่างเนี่ย ขวัญก็เริ่มกลับมาดูใหม่แล้วก็มาศึกษาจากพอดีได้เห็น ในไลน์ของดร.ไก่นะคะที่ดร.ไก่ให้ข้อมูลอ๋อได้หนังสือด้วยค่ะขวัญก็มานั่งอ่านพอเราได้อ่านแล้วเราก็ มีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายอย่างที่เป็นศาสตร์เราเชื่อถึงเรื่องของการทำดีไหว้พระสวดมนต์เนี่ยแสดงว่าเราก็มีความเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นการที่เราเชื่อเชิงตัวเลขก็ไม่ต่างกันนะคะขวัญก็เลยมองว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าขวัญก็เลยตัดสินใจขอไปนัดเข้าพบกับดร.ไก่แล้วขวัญก็เชื่อว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันเหมือนกราฟมีขึ้นมีลงอยู่แล้วช่วงนั้นชีวิตเราอาจจะคือก่อนหน้ามันขึ้นมากยอมรับเลยว่าในส่วนของการทำอาชีพเนี่ยมันขึ้นมากแล้วพอมันมีปัญหาสะดุดเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า ถ้าเราปล่อยไปเนี่ยโดยที่เราไม่ทำอะไรก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะกลับขึ้นมาเรา ในเมื่อถ้าเรามีโอกาสที่จะมีตัวช่วยขวัญมองอย่างนั้นนะคะก็เลยเข้าไปเรียนพบดร.ไก่เพื่อที่จะขอคำแนะนำคือก็เชิงอยากรู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยดร.ไก่จะแนะนำยังไงแล้วจะช่วยเรา ลักษณะอย่างไรอะนะคะ ทีนี้ตอนแรกดร.ไก่ก็แนะนำเบอร์มังกรเลย ก็คือ789ซึ่งตอนแรกขวัญโอ้โหยังไงขวัญก็ไม่เอาบอกดร.ไก่มีที่มันเบากว่านี้ไหมดร.ไก่อธิบายนะคะว่า สาเหตุที่ทำไมถึงแนะนำเบอร์นี้ก็คือดร.ไก่บอกว่า คือขวัญเองเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเจ้าของบริษัทก็เป็นหัวหน้าขององค์กรขวัญก็เลยมองว่าในเมื่อเราต้องการการเปลี่ยนแปลงเราต้องการแก้ไขปัญหาต้องการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็ไปให้สุดดีกว่าไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวกลับมาใหม่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำแต่แรกใช่ไหมคะแต่ตอนแรกขวัญก็จะเบอร์มังกรอย่างเดียวอีกดร.ไก่ก็แนะนำว่าถ้าเป็นเบอร์มังกรอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับแข็งเกินไปกร้าวเกินไปควรจะมีเบอร์เสน่ห์มาเพิ่ม ซึ่งขวัญมองว่าเป็นการดีมากเลยนะคะเพราะว่าแค่ขวัญไม่ต้องมีเบอร์มังกรอะขวัญก็ว่าบางครั้งขวัญก็ค่อนข้างมีสไตล์การทำงานที่บางครั้งค่อนข้าง จริงจังเกินไปในบางครั้งคือขวัญถึงบอกว่าขวัญอยากฟังความเป็นเหตุเป็นผล ผลลัพธ์นั่นคืออีกเรื่องนึงแต่อันนี้ความเป็นเหตุเป็นผลขวัญก็มองว่ามันเป็นเหตุเป็นผลที่มันส่งเสริม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่สามารถที่จะเกื้อหนุนกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยความรู้สึกขวัญรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ในส่วนของทั้งเรื่องข้อมูลทั้งเรื่องของความถูกต้องของเรา แล้วมันกับก็ยอมรับว่าณวันที่ขวัญมีปัญหาขวัญรู้สึกเฟลอยู่อาจจะวันสองวันหรืออาจจะมีบ้างแต่ว่า ความรู้สึกฮึกเหิมมันกลับขึ้นมามันทำให้เรารู้สึกว่า มันเหมือนกับมีพลังในตัวเราเพิ่มขึ้น เชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้ผ่านมาจากตอนนั้นมาประมาณเกือบปี ซึ่งมันยังไม่ได้เคลียร์ซึ่งมันจริงๆแล้วมันมีผลหลายๆอย่างอยู่แล้วกับเรื่องการทำงานแต่ขวัญก็โชคดีมากที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการที่เขาช่วย support อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วทุกวันนี้คือแทบจะไม่ต่างจากก่อนที่จะมีปัญหา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ กลายเป็นว่าเหตุการณ์น่ะค่อนข้างไปในทางที่เราอ่ะมันดีสำหรับเราหนึ่งคือขวัญมีคนสนับสนุนสองคือทุกคนมองว่าทำไมขวัญดูเหมือนไม่ใช่คนมีปัญหาเลยนี่เป็นสิ่งที่แบบเขารู้สึกว่ามัน ขวัญทำได้ยังไงมันเหมือนกับเป็นอะไรอยู่ภายในอะค่ะที่เรารู้สึกว่า เราจะต้องไปกลัวอะไรถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้ว เหมือนกับเราเหมือนกับมันมีพลังอยู่ในใจมากๆอะค่ะนี่แหละค่ะธุรกิจอันเนี้ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรายังเปิดได้ประมาณสัก 90% นะคะยังเหลือ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแต่ในส่วนของสนามเนี่ยใช้ได้แล้วก็คือมีพี่ๆน้องๆเนี่ยมาแต่ก็ต้องบอกว่าขวัญไม่ได้อยู่ในวงการของฟุตบอลเลยทำไมถึงมาทำตรงนี้ได้มีคำถามเยอะมากค่ะมีคำถามมาตลอดว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คือมันเป็นเรื่องแปลกจริงค่ะคือขวัญบังเอิญได้รู้จักกับทางโค้ชที่เขาทำฟุตบอลอยู่แล้วก็เป็นเหมือนกับ เขาก็มีโอกาสที่เขาจะได้ทำแต่เขาก็มีคนที่จะมาขอทำกับเขาแต่เขามาเลือกขวัญที่จะไปทำกับเขา ซึ่งมันเหมือนกับว่า มันจูนมาตรงกันแล้วบังเอิญขวัญเองเนี่ยในขวัญก็ได้ลงไว้ในข้อมูลของเว็บไซต์ว่าตั้งแต่เด็กก็บังเอิญเป็นคนที่ โตมากับฟุตบอลคือเจอกับเด็กผู้ชายเล่นฟุตบอลยังได้เลยนะคะฟุตบอลพลาสติกเล่นตั้งแต่เด็กแล้วเชียร์ฟุตบอลก็เชียร์ทีมฟุตบอลอังกฤษก็เชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ประมาณม.2 แชมป์ <laughs> แล้วก็ ฟุตบอลไทยก็คือญาติๆเขาก็ดูตั้งแต่สมัยแบบโอ้โห รุ่นคุณอำนาจเฉลิมชลิคือรู้จักหมด เลยทำให้แบบพอณวันหนึ่งได้รู้จักกับทางโค้ชเนี่ย เขาก็ชวนไปดูฟุตบอลเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอินกับมันไม่ยากเลยแล้วพอวันหนึ่งเขามาชวนทำเนี่ยแล้วเราต้องเป็นหญ้าจริงไม่ใช่หญ้าเทียมทำให้แบบ ซึ่งเขาบอกว่าคนที่เล่นฟุตบอลเนี่ย หญ้าจริงกับหญ้าเทียมเนี่ยคนเล่นฟุตบอลทุกคนอยากเลือกหญ้าจริงแน่นอนคือได้มาสัมผัสหญ้าจริงมันไม่ใช่ทุกคนจะมาสัมผัสได้ต้องเป็นระดับนักฟุตบอลที่เป็นแบบหญ้าจริงที่มีคุณภาพแล้วก็คือทำร้านกาแฟด้วยคือร้านกาแฟเราก็ชอบทานกาแฟใช่ไหมคะเราชอบไปนั่งร้านที่บรรยากาศดีๆหาที่นั่งหาที่ดื่มนั่งทำงานหรือขนมอะไรอย่างเงี้ย มันบังเอิญลงตัวโดยที่เราไม่ได้วางแผนก่อนเลยนะคะทุกอย่างมันมาเองอะค่ะคือตั้งแต่พอเขามาชวนโอ้โฮที่ตรงนี้ตอนแรกยังเป็นที่รกร้างแบบเป็นบ่อน้ำใหญ่นึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นสนามฟุตบอลกับร้านกาแฟได้ยังไงแต่ทุกอย่างมันค่อยๆมาโดยที่ไม่ได้แบบเราไม่ได้ตั้งโปรเจกต์ใหญ่แบบว่า20ล้านแล้วก็มาทำสนามฟุตบอลทุกอย่างมาเป๊ะๆๆไม่เลยนะคะมันเหมือนกับค่อยๆมาคือไม่เคยคิดนะคะบางทีแบบเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันไม่ได้เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือณวันที่หลังจากที่เราเปลี่ยนเบอร์ใช่ไหมคะหลังจากที่ได้ฟังจาก ท่านอื่นๆเนี่ยเขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนี่ย บางอย่างก็รู้สึกว่า ก็ใช่เนาะเราก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นแบบการที่ได้โอกาสหรือการมีพลังหรือมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ มันก็ไม่ได้มีอย่างอื่นที่เปลี่ยนชีวิตเราก็ยังเหมือนเดิมแต่ทำไมมันถึง พูดตรงๆทำไมมันถึงไม่แย่เราก็เจอปัญหานะอุปสรรคนะมันไม่ได้แบบแย่ทำให้เราแบบ พูดง่ายๆคือตกต่ำแต่กลับรู้สึกว่าจริงๆรู้สึกว่า ดีใจที่เปลี่ยนเบอร์จริงๆนะคะอันนี้คือพูดจริงๆเพราะว่าทุกอย่างคือสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราต้องการความหมายคือว่าธุรกิจเนี่ยเราก็ยังมีธุรกิจอยู่เนี่ยค่ะ 2-3 อย่างมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นนายตัวเองเหนื่อยหน่อยแต่ก็มันคือความสุขใจในการที่เราได้ทำอะไรของเราเอง เรื่องความรักเนี่ยก็คือเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราไม่ทุกข์ประคับประคอง support กันไปอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างหนึ่งที่ดร.ไก่เขาเคยพูดอยู่เสมอที่พี่อ่านเจอหรือเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าคนที่แนะนำเนี่ยแย่จะไปแนะนำคนอื่นได้ยังไงพี่เห็นชีวิตดร.ไก่เนี่ยดีมากๆเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยดร.ไก่ก็คงไม่ดีแบบนี้ถูกไหมคะขวัญอันนั้นคือขวัญมองว่ามันก็เป็นตรรกะอย่างหนึ่งที่มันก็น่าเชื่อถืออยู่แล้วระดับหนึ่งพอเรื่องของตัวเลขเนี่ยขวัญก็เลยเชื่อต่อพอเริ่มมาศึกษาขวัญเชื่อว่าตัวเลขที่ไม่ดีมันมีผลจริงๆตัวเลขดีขวัญอาจจะไม่ค่อยทราบแต่ตัวเลขไม่ดีเนี่ยมันจะเห็นชัดเช่นการป่วยการเป็นมะเร็งหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีผลแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีคนมาขอคำแนะนำขวัญเนี่ยขวัญก็คงจะเล่าในส่วนที่ขวัญเจอ แล้วก็แนะนำว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยคือบางคนบอกว่าเขามี789แล้วก็แสดงว่ามีเบอร์มังกรแล้วสิขวัญกลับมองว่า เขาเอาตัวเองไปเสี่ยงนะถ้าต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ได้ผลหรือเห็นผลชัดเนี่ยก็ควรไปปรึกษากับทางผู้ที่มีความรู้อย่างดร.ไก่เนี่ยที่ขวัญเข้าไปขวัญก่อนก็ถือว่าขวัญโชคดีที่ได้รู้จักดร.ไก่อันนี้ขวัญมองแบบไม่ได้อวยกันเลยนะคะขวัญมองว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยก็คงไม่ได้ไปใครๆก็แบบเชื่อถือแล้วก็ได้ไปออกแบบนั้นนะคะขวัญคิดถึงดร.ไก่มากดร.ไก่สวยทุกวันเลยขวัญชื่นชมมากค่ะแล้วก็ขอบคุณดร.ไก่นะคะที่ แนะนำนะคะ เบอร์ให้กับขวัญซึ่ง ขวัญก็เชื่อนะคะว่าชีวิตขวัญณตอนนั้นเนี่ยคือถ้าขวัญไม่มีปัญหาขวัญยอมรับเลยว่าขวัญก็คงไม่เดินเข้าไปหาดร.ไก่ เพราะฉะนั้นการที่ณตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ขวัญก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้แถมมีกิจการเพิ่มซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อขวัญก็เลยรู้สึกว่า สิ่งที่ขวัญได้รับมาเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณดร.ไก่มากๆที่มีส่วนช่วยให้ขวัญมาถึงณจุดนี้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราวมาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย